When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute.
เริ่มต้นวันตอนเช้าฟ้าก็จะต้องใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะคะ
Another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah.
ตื่นแล้วมาเจอกันแบบหน้าสดมากๆนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เนี่ยฟ้าจะมาทำคลิป Morning Routine ให้ทุกคนดูกันค่ะว่าตื่นเช้ามาปกติแล้วฟ้าทำอะไรบ้างเนาะ ตื่นมาเนี่ยฟ้าก็จะมาล้างหน้าแปรงฟันก่อนเลย แล้วเดี๋ยวจะใส่ชุดนอนเนี่ยไปออกกำลังกายที่ห้องกันนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยก็จะเป็นการใช้เสื่อโยคะในการออกกำลังกายนะคะ รูทีนการออกกำลังกายเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นรูทีนใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เพราะว่าสุขภาพร่างกายของฟ้ามันไม่ค่อยแข็งแรงเลยอยากที่จะมาเริ่มรูทีนด้วยการออกกำลังกายตอนเช้าก่อนเพื่อยืดเส้นยืดสายฟ้าก็จะเปิดคลิปจาก YouTube ดูแล้วก็ออกกำลังกายตามเลย จะออกเป็นคลิปนี้นะคะ
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I.
ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น เพราะว่าคลิปวิดีโอมันสั้นมากทุกคนประมาณแบบ แปด นาที แล้วทุกครั้งหลังออกกำลังกายฟ้าก็จะไปอาบน้ำเลยนะคะ เพื่อให้แบบร่างกายมันแบบเฟรชสดชื่นเนาะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากการลงสกินแคร์กันก่อน ปกติแล้วถ้าสมมติว่าเป็นวันที่ฟ้า work from home อ่ะ เราก็จะไม่ได้แต่งหน้าอะไรเยอะแยะมากมาย ยกเว้นวันนั้นจะมีคุยงานนะคะ ทุกคนฟ้าก็จะมีแต่งหน้านิดๆหน่อยๆ ช่วงนี้สกินแคร์ช่วงเช้าฟ้าก็จะทาแค่ประมาณสองตัวนะคะ เป็นเซรั่มกับครีม ให้ผิวหน้าของเราอ่ะมันได้รับการบำรุง แต่ก็ไม่ได้หนักหน้ามากขนาดนั้นเนาะ แล้วก็จะมาต่อด้วยแบบครีมกันแดดกันเลย ซึ่งครีมกันแดดที่ฟ้าใช้ในตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าใช้แบบตัดหลอดแล้วทุกคน จริงๆอะเวลาอยู่ห้องคือแบบมีหนีบผมด้วยนะทุกคน ไม่งั้นผมฟ้ามันจะแบบชี้ฟูมากๆ เราก็เลยจะต้องมีการแบบหนีบผมตอนเช้าด้วย จะบอกว่า Morning Routine มันอาจจะงงๆหน่อยนะทุกคน ปกติคือเราก็จะคุ้นชินกับการแบบออกไปอัด vlog หรือว่าแบบนั่งคุยกับกล้องเฉยๆใช่ไหม อันนี้ก็รู้สึกแบบแปลกๆอยู่เหมือนกันที่จะต้องมาตามติดชีวิตตัวเอง นี่ความเพิ่งย้อมสีผมมาใหม่ด้วยอะสวยไหม จริงๆผมฟ้าตอนแรกมันจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แล้วก็อันเนี้ยฟ้าย้อมแบบไม่ได้กัดสีผมเนาะ ก็คือย้อมสีน้ำตาลเทาเขียว เออทับลงไปแล้วก็มันก็จะได้สีแบบเข้มๆประมาณนี้เลย ซึ่งฟ้าก็รู้สึกว่าเออตัวเองเป็นคนเข้ากับผมสีเข้มมากกว่า หรือทุกคนคิดว่าไง และนี่คือ finish look ของเช้าวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคแบบเบาๆ อยู่บ้านทำงานที่ห้องไม่ได้ออกไปพบปะเจอใคร เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเช้ากัน ซึ่งตอนเช้านี้ฟ้าก็ยังไม่ค่อยหิวมากเนาะ ก็เลยคิดว่าจะกินเป็นกาแฟแล้วก็กินอะไรนิดๆหน่อยๆลองท้องก่อนที่เราจะเริ่มทำงานกันนะคะ ก่อนที่เราจะแบบกินอะไรก็ตามเนาะ อย่าลืมดื่มน้ำตอนเช้าเยอะๆนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราอ่ะมันขาดน้ำมาตลอดทั้งคืนเนาะ เช้านี้คิดว่าจะกินเป็นสลัดตอนเช้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีกาแฟด้วย เดี๋ยวเราไปนั่งกินที่โต๊ะกัน อันนี้คือกาแฟนะคะ แล้วก็นี้เป็นน้ำเปล่า แล้วก็อันนี้เป็นอาหารเช้าของเรา จะบอกทุกคนว่าช่วงเนี้ยหลังจากที่ฟ้าทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ฟ้าก็จะมีทานวิตามินทานอาหารเสริมควบคู่ไปด้วยเนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากกลับมาดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอก แล้วด้วยความที่เราก็ก้าวเข้าสู่วัย ยี่สิบห้า แล้ว ร่างกายของเรามันก็จะอ่อนแอลง ผิวของเรามันก็จะแบบฟื้นฟูตัวเองช้ามากยิ่งขึ้น ซึ่งอาหารเสริมที่ฟ้าทานอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็คือ วีด้าวิซีนั่นเองค่ะทุกค น เป็นตัวนี้เลยซองสีส้มๆเนาะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแบรนด์เดียวกับ Vida Collagen ซองสีชมพูที่วางอยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น หรือวัตสัน ซึ่งฟ้าคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละ เพราะเขาเป็นคอลลาเจนที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แล้วก็มีอย.รับรอง Vida Vit C ตัวนี้ทุกคนเขาจะเป็นวิตามินซีสกัดจากธรรมชาติ แล้วเขายังมีสารอาหารอื่นๆที่มีประโยชน์อีกมากมายที่จะช่วยดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน แล้วก็ช่วยลดอาการภูมิแพ้ แล้วก็ช่วยป้องกันหวัดด้วย นอกเหนือจากนี้เขายังมีสารประกอบหลักที่มาจาก Acerola Cherry จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็สารสกัดจากผลคามูคามูจากประเทศบราซิลค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่าผลคามูคามูคืออะไรใช่ไหม ผลคามูคามูเนี่ยเขาเป็น superfood หรือ King of Vitamin C คือเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากที่สุด เขามีวิตามินซีสูงมากกว่าส้มถึง สามสิบถึงแปดสิบ เท่าเลยคือเยอะมากๆ แล้วนอกเหนือจากเขาจะมี Acerola Cherry แล้วก็ผลคามูคามูเป็นส่วนประกอบหลักแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีสารสกัดจากมะเขือเทศ แล้วก็สารสกัดจากส้มด้วยนะคะ ที่จะช่วยดูแลในเรื่องผิวของเรา ช่วยป้องกันมลภาวะ ช่วยป้องกันรังสี ยู วี แล้วก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้เรา ดังนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้ผิวของเราเรียบเนียนกระจ่างใสจากภายในสู่ภายนอก เรียกได้ว่าฟ้าทานตัวเนี้ยมันก็จะช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกาย แล้วก็เรื่องผิวควบคู่ไปเลย ฟ้าจะทานวันละหนึ่งแคปซูลหลังอาหารเช้านะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากทานแบบเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายเนาะ เราก็สามารถทานวันละสองแคปซูลได้เลยค่ะ แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้อ่อนแอมากๆ หรือว่าผิวของเราเนี่ยหมองคล้ำ อยากที่จะดูแลตัวเองอย่างเร่งด่วน ฟ้าก็แนะนำให้ทานเช้าสองแคปซูล เย็นสองแคปซูลได้เลยนะคะ อย่างฟ้าเองเนี่ยก็ทาน Vida Vit C อะทานแบบทานจริงๆนะทุกคนทานมาประมาณเกือบจะเดือนหนึ่งแล้ว สิ่งที่แบบเห็นได้ชัดๆเลยคือในช่วงนี้ที่มันมีฝุ่นเยอะ แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอะฟ้าก็ไม่ได้ป่วยหรือว่าไม่ได้มีอาการภูมิแพ้อะไรเนาะ โดยปกติแล้วฟ้าจะเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว เวลาอากาศเปลี่ยนแปลงหรือเวลาเจอฝุ่นอะไรเยอะๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งคือมันช่วยให้ผิวของเราอะเรียบเนียนกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ปกติแล้วว่าช่วงแบบจะเป็นประจำเดือนใช่ไหม หน้าฟ้ามันจะมีความแบบมีสิวขึ้นหน้าหมอง มีแบบรอยแดงรอยดำอะไรต่างๆ อันนี้ก็คือ ไม่มีเลย ซึ่งเขาก็แบบเหมือนมาช่วยสาวๆที่ไม่ได้กินผักผลไม้บ่อยเหมือนกับฟ้าเนาะ อย่างน้อยก็ได้รับวิตามินซีดีๆจากอาหารเสริมทุกๆวันนะคะ เขาก็จะมีทั้งแบบซองแล้วก็แบบกระปุกเลยเนาะ ฟ้ามีทั้งสองแบบเลย แบบซองเนี่ยเอาไว้เวลาพกออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็แบบกระปุกก็จะมีติดห้องเอาไว้ แบบซองเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สิบสี่ แคปซูลนะคะ ซองละ สี่สิบเก้า บาท หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาค่ะ ส่วนแบบกระปุกเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด หกสิบ แคปซูลนะคะ อยู่ในราคากระปุกละ ห หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทหาซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ร่างกายของเราเนี่ยพร้อมที่จะเริ่มต้นวันแล้วเนาะฟ้าก็จะพาทุกคนไปที่โต๊ะทำงานกัน Morning Routine มันก็จบแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าถัดไปมันก็จะเป็นการทำงานแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวพาทุกคนทัวร์โต๊ะทำงานก่อนแล้วกันก่อนที่ฟ้าจะแบบลาทุกคนไปทำงานนะคะ มันก็จะมีทั้งแบบหนังสือ อันนี้เป็นหนังสือที่ฟ้าเพิ่งไปซื้อมา เอาไว้ใช้ในการทำงานหาความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งหนังสือเยอะมาก โคมไฟเทียนเอาไว้จุดเผื่อแบบ เอออยากสร้างบรรยากาศ แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบโน้ตบุ๊กเนาะ เป็น iPad ใดๆ ปกติแล้วว่าถ้าสมมุติว่าแบบในช่วงเช้าเริ่มต้นของวันใช่ไหมฟ้าก็จะต้องมาเช็คใน planner ของฟ้าก่อนว่า วันนี้เนี่ยเรามีอะไรที่จะต้องทำบ้าง หรือว่าพรุ่งนี้มีงานอะไรจะต้องทำบ้าง ฟ้าจะได้เตรียมตัว ฟ้าก็จะแบบมี to do list เอาไว้เนาะว่า เอ้ย อันนี้จะต้องทำอะไร ต้องเตรียมอะไร แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีความเปิดคอม ซึ่งเปิดเตรียมไว้แล้วแหละ อืม ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมที่จะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเนาะ อย่าลืมออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ ทานอาหารเสริมดีๆ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เราจะได้มีแรงไปสู้กับงาน ถึงแม้ว่างานจะสู้แล้วมากแค่ไหนก็ตาม โอเคทุกคน ขอตัวไปทำงานแล้วนะคะ ขอให้ทุกคน enjoy กับการทำงานเช่นเดียวกันนะคะ บ๊ายบาย